สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ก็ Talk to Kids by ACTive English ตอนที่ 2 นะครับ เรายังอยู่กันที่ การตักเตือนลูกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษว่าอย่าทำอย่างนั้นนะ อย่าทำอย่างนี้นะนะครับ ก็ยังมีอีกหลายประโยคครับที่คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ในการเตือนลูกๆได้นะครับ เพราะว่าลูกๆก็ยังอยู่ในวัยที่ซนใช่ไหมครับ ยังวัยที่ยังชอบเรียนรู้นะครับ ก็มีหลายอย่างที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องตักเตือนเขานะครับ ก็มีอีกหลายประโยคเลยครับที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้นะครับ เราเริ่มต้นที่ประโยคแรกเลยครับ สมมุติว่ามีลูกสักสองคนนะครับ ก็ชอบคนพี่ก็ชอบรังแกน้องนะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ประโยคว่า don't bully your sister นะครับ ถ้าเป็นน้องผู้ชายก็ don't bully your brother นะครับ อย่ารังแกน้องนะครับ อันนี้ใช้บ่อยมากๆนะครับ ประโยคถัดไปครับ don't tease your brother หรือ don't tease your sister นะครับ อันนี้ใช้บ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะพี่ชายที่ชอบไปแหย่น้องสาวนะครับ ก็ถ้าน้องสาวก็ don't tease your sister นะครับ ถ้าไปแหย่น้องชายก็ don't tease your brother นะครับประโยคที่ 3 ครับ คือเวลาไปล้อเลียนเพื่อน เวลาที่เพื่อนเขามีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเรากำลังจะสอนลูกเราว่า อย่าไปล้อเลียนในความผิดพลาดของเพื่อนนะลูก ก็ don't make fun of your friend's mistake นะครับ don't make fun of your friend's mistake นะครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าการที่เพื่อนเขาผิดพลาดอะไร แล้วเราไปล้อเลียนเขามันไม่ดีนะครับ ประโยคถัดมาครับ เวลาที่เราเตือนเขาบางทีลูกงอนฮะ แล้วคุณพ่อคุณแม่อยากจะถามเขาว่างอนพ่อเหรอหรืองอนแม่เหรอ ก็ใช้ประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆครับ Are you mad at me นะครับ Are you mad at me นะครับ ก็ถามเขาตรงๆว่างอนแม่เหรอลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่อยากจะบอกเขาว่า อย่างงอนพ่อเลยลูก อย่างงอนแม่เลยลูกก็ don't be mad at me นะครับ don't be mad at me นะครับนะประโยคถัดไปเลยครับสมมุติว่าเขาทะเลาะกับเพื่อนนะฮะแล้วงอนเพื่อนนะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่กำลังจะสอนให้เขากลับไปง้อเพื่อน กลับไปคืนดีกับเพื่อนนะครับ ก็พูดภาษาอังกฤษสั้นๆอย่างนี้ได้ครับ คือ please make up with your friend นะครับ please make up with your friend นะครับไอ้ make up ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าให้เขาไปแต่งหน้าแต่งตาเลยนะครับ แต่ว่าไปคืนดีไปปรับความเข้าใจกับเพื่อนนะครับนะแล้วก็ผมขออนุญาตแนะนำว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เติม please นะครับในประโยคไม่ว่าจะเติม please ข้างหน้าหรือเติม please ข้างหลังนะครับ เพื่อให้ประโยคมันดู อ่อนโยนขึ้นนะครับ และก็ดูสุภาพขึ้นด้วยนะครับ จะใช้ please make up with your friend หรือว่า make up with your friend please ก็ได้นะครับ เวลาที่พี่น้องนะครับเถียงกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่อยากจะสั่งหรือบอกให้เขาอย่าเถียงกันนะครับ ก็ don't argue with each other นะครับ don't argue with each other อย่าเถียงกันนะครับ ไม่ดีเลยนะครับ อย่าทะเลาะกัน อย่าเถียงกันนะครับ ก็ don't argue with each other นะครับ ถ้าคุณพ่อทำงานแล้วคุณแม่กำลังอยากจะบอกคุณลูกว่า อย่าไปรบกวนคุณพ่อนะครับ ประโยคที่ใช้ง่ายๆก็คือ don't interrupt your dad นะครับ don't interrupt your dad นะครับ อย่าไปรบกวนคุณพ่อนะครับ อย่าไปรบกวนคุณพ่อล่ะนะครับ หรือกรณีที่อยากจะสอนให้เขาหรือสั่งให้เขาอย่าไปรบกวนคนอื่นนะครับ เช่นกรณีที่พี่ชายกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ เราก็เลยบอกว่าอย่าไปรบกวนพี่เขานะ ก็ใช้คำว่า don't bother your brother while he is doing his homework นะครับ ก็คือเห็นพี่ชายเขากำลังทำการบ้านอยู่นะครับ อย่าไปรบกวนเขา อย่าไปรบกวนพี่ชายระหว่างที่พี่เขากำลังทำการบ้านนะครับ ก็ don't bother your brother while he is doing his homework นะครับนะฮะก็ประโยคเตือนเหล่านี้นะครับ ก็เป็นประโยคที่ใช้บ่อยๆนะครับ ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันกับเด็กที่กำลังอยากจะเรียนรู้นะครับ กับเด็กที่กำลังซุกซนตามประสาของเขานะครับ ในตอนถัดไปนะครับเราก็ยังจะอยู่กับประโยคนะครับ กับการเตือนนะครับ กับการออกคำสั่งลูกง่ายๆอย่างนี้อีกนะครับ เพราะมีอีกหลายประโยคที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ สุดท้ายนะครับ คุณครู ACTive English by SE-ED นะครับ จาก SE-ED Learning Center นะครับ คลิปที่เราพยายามทำขึ้นมา ก็พยายามทำคลิปง่ายๆนะครับ บ้านๆนะครับ ที่พูดภาษาอังกฤษโดยคุณครูสำเนียงไทยๆ คุณครูคนไทยนี่แหละครับ เพราะว่าเราคิดว่าภาษาอังกฤษในทุกวันนี้เป็นภาษาที่เราสามารถใช้สื่อสารกับใครก็ได้ ไม่ต้องอายครับว่าเราจะสำเนียงไทยๆ ไม่ต้องอายนะครับว่าเราจะพูดไม่เหมือนกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษา เพราะวันนี้คนทั้งโลกเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษแล้ว และภาษาอังกฤษมีหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างคนในโลกนี้ไปแล้วครับ ผมว่าไม่มีใครแล้วครับที่จะต้องมานั่งค่อนขอดหรือมานั่งแซวกันในเรื่องสำเนียงนะครับ ถ้าคนเหล่านั้นออกมาสู่โลกกว้างและเปิดใจว่าวันนี้โลกมันเชื่อมต่อกันแล้ว ภาษาอังกฤษเป็นสื่อให้ประเทศต่างๆ เชื่อมต่อ ถ้าเรายังมัวอายสำเนียงนะครับ เราก็จะพูดไม่ได้สักที ผมคิดว่าขอให้เราพูดออกมาครับ เน้นหนัก พยางค์ให้ถูกต้อง และพยายามพูดให้คล้ายคลึงออกเสียงให้ถูกต้อง กับเจ้าของภาษาที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และสุดท้ายคือเรามีความกล้า ที่จะพูดครับ ผมคิดว่าแค่นี้แหละครับ และพูดกับลูกทุกวันให้ลูกได้ใช้ภาษาอังกฤษ ให้ลูกได้มีประสบการณ์กับภาษาอังกฤษที่บ่อยขึ้นถี่มากขึ้น และเขาจะเก่งขึ้นเองครับสำหรับวันนี้ครับ SE-ED Learning Center นะครับ และหลักสูตรภาษาอังกฤษ ACTive English นะครับ ขอ กราบลาแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ไว้เท่านี้แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ